สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับก็จะมาบอก good night เพื่อนๆนะครับ แต่ มีอยู่อย่างนึงครับ วันนี้เดี๋ยวพัดจะถ่ายเล่นเกมของเพื่อนๆดีกว่า ว่าก่อนนอนน่ะ เพื่อนๆคิดว่าพัดทำอะไรก่อนนอนครับ นะฮะอย่าคิดลึกนะครับอย่าคิดลึก โอเคครับ ก่อนนอนนี่ครับ ตอนนี้พัดทานตัวนี้ไฟโตวี่ดีท็อกที่เป็นที่ฮิตฮอตมากๆเลยสำหรับเราในท้องตลาดตรงนี้ ก็มันช่วยหลายอย่างครับ ช่วยล้างลำไส้และกระแสเลือด แล้วก็ช่วยลดไขมันในหลอดเลือดด้วยนะครับ โอ้8 ชั่วโมงครับ หลังจากทานไปเนี่ย ตอนเช้ามาเนี่ยพัดโอ้โหถ่ายแบบหมดไส้หมดพุงเลยครับ ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายแบบปวดบิดนะครับ แต่ถ่ายแบบว่ามี feeling จริงๆครับ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองทานดูนะครับ เนี่ยครับให้ดูนี่สีเขียวสดใสไฟโตวี่รับรองครับ ถ้าลองทานแล้วจะติดใจนะครับ